Ah, when I switch
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation.
What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough, yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong.
Hey, it's too late to try to go contain it. A generation fueled by creation. We live lives on a small screen nation. We control the airwaves, no negotiation. I refuse to think we need saving. Something good will come from creation. And when we think that the world is too anxious, we'll adapt, evolve, survive, and save it.
What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough, yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. Hey, oh yeah. I think that we've all had enough.
Go.
และนี่นะครับก็คือเรากำลังจะเดินเข้าไปนะครับเดี๋ยวเรากำลังจะเดินเข้าไป ฝ่ายใบ อนุญาตขับรถชั้นสี่ นี่ นี่นะครับมาถึงนะครับก็มันจะอยู่ชั้นสี่มาถึงก็จะอยู่ชั้นสี่แล้วให้เรากรอกแค่นี้นะครับแล้วก็เซ็นชื่อ ตรงจุดคัดกรองนะครับแล้วเราก็รับบัตรคิวนี้เดี๋ยว เพราะรับบัตรคิวคืออันนี้นะครับ รับบัตรคิวเดี๋ยวผมเซ็นเซอร์ให้เขาก็ได้อ่ะเรารับบัตรคิวแล้วก็ นะครับก็อันนี้จะเป็นสถานที่ที่เขาทำ ใบขับขี่นะครับอันนี้จะเป็น จุดข้างบนเลยอันนี้จะเป็นจุดบนเลยเนี่ย นะครับเป็นจุดบนเลยวันนี้โอเค
พรุ่งนี้อะ ขับแล้วก็รอเลย พรุ่งนี้ใช่ไหม
ใช่ก็ขับได้ไปแล้ว
อ่ะไม่ต้องทำได้เองเบรกมือไง ไม่ตอนนี้กินรถมอเตอร์ไซค์ใช่ไหม อันนี้
หลวงพ่อ รถเบนซ์เบนมันทำไมขับขี่พ่อ ใช่ครับไปตั้งแต่เจ็ดโมงกว่า
ก็
ไปกับแฟนแล้วแฟน ผมแฟนไม่ตื่นเป็นกล้อง
อันนี้จะ
เขาเพิ่งตื่นเหรอ
ใช่ผมเยอะอยู่
อ๋อ อันนี้ อ่าอันนี้คือต้องบอกก่อนว่าตอนนี้คือเป็นเวลาเที่ยงนะครับซึ่งต้องบอกก่อนว่าในในในนั้นอ่ะผมก็ไม่ได้ถ่ายอะไรเยอะอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเข้าร่มก่อนเพราะว่ามัน มันจ้ามากเลย นะครับ อ่ะก็คือ ผมต้องบอกว่าอย่างหนึ่งก็คือว่าผมไม่สามารถที่มาถ่ายแบบข้างในได้ เพราะว่าหนึ่งเขาอาจจะยังไม่ให้ถ่ายแล้วก็ยังไม่แบบอ่าแล้วก็ในกรณีอีกอย่างหนึ่งก็คือ ผมไม่อยากถ่ายแค่นั้นแหละนะครับก็ คือตอนเนี้ย คือตอนนี้ผมก็บอกไว้อย่างหนึ่งว่า อบรมมาตอนเช้าก็คือวันวันวันนี้คือมันอบรมอ่ะจริงๆอ่ะคือเรามาสอบใบขับขี่นี้นะครับ เราสามารถอบรมออนไลน์ได้นะครับในตอนนี้เพราะว่ามันยังเป็นช่วงของโควิดอยู่นะครับเราก็สามารถที่จะอบรมตอนออนไลน์ก็ได้นะครับอ่า มาอบรมออนไลน์อะไรอย่างนี้นะครับ ก็คือ อ่ะแล้วก็เราก็อบรมออนไลน์สักสิบห้าชั่วโมงอย่างน้อยคืออบรมสองวันนะครับแล้วก็วันพรุ่งนี้วันพรุ่งนี้ผมก็จะมีสอบนะครับพรุ่งนี้ก็จะ ทำการสอบ ข้อกาข้อเอ๊ะข้อเขียนข้อปฏิบัติข้อกาข้อเขียนข้อปฏิบัติอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มาที่สนามนี้มันเจอกันที่สนามตรงนี้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็จะมาถ่ายให้ดู นะครับจะจบให้ภายในคลิปจะจบก็คือภายในคลิปนี้คลิปเดียวเลยนะครับก็อายคนอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าเราถ่ายแล้วก็อย่างเงี้ย อยู่คนเดียวเหงามาก <laughs> อยู่คนเดียวเหงามากตอนนี้เนี่ยอ่ะโอเคเราไปต่อเลยครับ ก็ ทำไม่ยาก ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงเนาะเดี๋ยว จะรีวิวกันอีกทีเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมาถ่ายอีกนะครับไป เย้วันนี้วันที่สองแล้วนะครับท่านผู้ชม ก็ ไม่ได้มีอะไรวันนี้ ก็คือ นะครับวันนี้ก็วันนี้เขานัดมาสอบ ขับรถ ขี่รถแล้วก็มาสอบ อ่าขับรถขี่รถอ่ะก็คือมาสอบปฏิบัติ และสอบข้อเขียนนะครับ สอบข้อกาข้อเขียนแหละแล้วก็น่าจะได้ใบวันนี้เลยนะครับ อาจจะได้ใบวันนี้นะครับซึ่งก็ผมซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับเราก็ต้องไปดูกันเลยนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังถ้าเกิดว่าไม่ได้ถ่ายหรือว่าไม่ได้มีอะไรอย่างนี้ นะครับซึ่งตอนนี้คือได้กินข้าวเช้ามาแล้วเรียบร้อยนะครับอิ่มเต็มที่นะครับตอนพักเที่ยงไม่กินข้าว <laughs> นะครับเพราะว่ามันมีคำพูดหนึ่งไงเขาพูดว่าหนังท้องตึงหนังตาจะหย่อนอะไรอย่างเงี้ยเออเราก็แบบ ไม่ได้ถ้าหนังท้องเราตึงอ่ะหนังตามันจะหย่อนนะครับ อันนี้คือคือไม่ได้นอนที่นี่นะครับก็คือก็นะครับ บ่ายสามเขาก็เลิกแล้วก็กลับบ้านไป นะครับเราก็มาขี่รถมานี่นะครับอ่าเพราะเมื่อวานเมื่อวาน <laughs> รถยนต์วันนี้มอเตอร์ไซค์มาเต็มเลย เออวันนี้มอเตอร์ไซค์มาจัดเต็มที่นะครับโอเค ก็นะครับตอนนี้คือเป็นเวลาแปดโมงจะครึ่งละอ่าอีกไม่กี่นาทีก็จะครึ่งละ นะครับ เราก็จะจบภายในคลิปนี้คลิปเดียวเลยนะฮะ ก็คือสองวันเนี้ยเราก็จะจบภายในคลิปเดียวเลยนะครับผม เรามารอดูกันครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น นะมันจะมีอะไรบ้างนะครับแล้วเดี๋ยวผมก็จะมาเล่าให้ฟังเลยว่า มีอะไรที่มันแบบ แปลกหูแปลกตาสำหรับผม หรือว่าบางคนที่ยังไม่เคยมานะครับแล้วที่นี่ก็คือนะครับก็ที่นี่ก็ครับก็คือสำนักงานขนส่งอุตรดิตถ์นะครับผมสำนักงานขนส่งอุตรดิตถ์นะบ้านเกิดผม บ้านเกิดอยู่จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับอ่าแต่ที่นี่นะครับเขาบอกว่าเขาย้ายมา เขาย้ายมาอยู่ที่นี่น่าจะตั้งแต่ปีที่แล้วมั้งหรือสองปีแล้วอันนี้ผมจำไม่ได้ นะครับจริงๆอ่าเมื่อก่อนอยู่ตรงนู้นตรงแถวนู้นนะครับตรงแถวแท่นตรงนั้นนะครับอันนี้เราก็มาตลิ่งต่ำอำเภอ แถวอำเภอศรีศรีสัชนาลัยนะครับอำเภอศรีสัชนาอำเภอศรีสัชนาลัยนะครับผม ไม่ใช่ไรดิอำเภอศรีสัชนาลัยนะครับผมจังเหมือนจะ ใกล้ๆสุโขทัยนะครับอันนี้คือจะใกล้สุโขทัยมาก นะครับผมก็เหมือนแบบว่าเรามาทำใบขับขี่ที่สุโขทัยนะครับก็ ถ้าสำหรับ อย่างที่ผมอย่างที่ผมคิดไว้นะตอนที่แบบยังไม่เคยมานะโอ้โหโคตรไกลเลย แต่จริงๆแล้วใกล้มากนะครับแต่คือเขาบอกว่ามันจะมันยังไม่ถึงอำเภอศรีสัชนาลัยมากกว่านะผมว่านะครับตอนนี้คนก็เริ่มมาเยอะจริงๆอะผมควรจะไปจอดตรงนู้น นะครับเพราะคือผมไม่แน่ใจว่า ผมก็ลืมไปแล้วว่าเขาบอกไปเขาบอกผมไปเมื่อวานว่าให้จอดตรงนู้นหรือ หรือว่าจอดตรงนี้กันแน่วันนี้ผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน นะครับ เพราะว่าคือเขาบอกว่าสอบปฏิบัติก่อนแล้วค่อยสอบข้อเขียนอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเรา โอเคเดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวผมเดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวผมจะมาถ่ายกันอีกทีนึงนะครับ สวัสดีครับทุกคนก็ตอนนี้ เขาเรียกละเดี๋ยว มาดูกันครับว่าเกิดอะไรขึ้น นี่ ดีวันสุดท้ายนะครับที่ผม คือจริงๆก็ใช้เวลาทั้งหมดสองวันแต่ว่า วันนี้ผมมาสอบข้อเขียนใหม่นะครับเพราะว่าเมื่อวานสอบไม่ผ่านนะครับเนื่องจากที่ว่าเมื่อวานสอบไม่ผ่านวันนี้ผมสอบผ่านรอบเดียวด้วยนี่ ว้าวไม่ นี่เดี๋ยวผมเบอร์หน้าผมให้ โอเค ก็เดี๋ยวผมไป ต่อที่บ้านเลยนะครับโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตขี่รถกลับบ้านก่อนแล้วผมจะปิดคลิปที่บ้านเลยนะครับไป โอเคนะครับตอนนี้ก็กลับมาถึงบ้านแล้วเป็นที่ เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชม ก็กลับมาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมก็ วันนี้ถือว่าถือว่าโอเคเลยนะวันนี้ก็ ประสบความสำเร็จไปได้ด้วยดี นะฮะ เออก็ได้ใบขับขี่มาแล้วนะครับถ้าขั้นตอนอ่านเท่าเท่าที่ผม เท่าที่ผมจะบอกพวกคุณได้นะครับขั้นตอน ในการทำนะครับก็คือ นะฮะเราจะใช้เวลา กับตรงนี้ประมาณสิบห้าชั่วโมงนะครับ ก็คือ เราจะใช้เวลาที่เราจะสอบใบขับขี่เนี่ยทั้งหมดสิบห้าชั่วโมงนะครับสำหรับ คนที่สอบเอ่อมือใหม่นะครับคนที่สอบมือใหม่แบบ เพิ่งมาสอบอ่ะแล้วเพิ่งมารับเอ่อบัตรอันแรกแล้วแล้วใบที่ผมได้นะครับ ใบขับขี่ที่ผมได้ก็จะเป็น อายุแบบชั่วคราว สองปีนะครับ จะหมดภายในสองปีแล้วอีกสองปีก็ไปต่ออะไรอย่างนี้นะครับ อ่ะโอเคก็มันจริงๆมันถามว่าการทำเนี่ยมันยากไหมมันก็ยากข้อสอบเนี่ยมันจะเป็นข้อสอบจำนะครับจะเขาบอกมาอย่างนี้มันจะเป็นข้อสอบจำแล้วเราไปทำเนี่ย เราก็ต้องแบบนั่งอ่าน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 เราต้องจำแล้ว กฎของ อ่าถ้าแบบเป็นของตอนนี้นะครับ กฎหมายของตอนนี้คือแบบว่าคุณจะต้องสอบผ่านทั้งหมดสี่สิบห้าข้อไม่ใช่สิบห้าข้อนะครับทั้งหมดคือคุณต้องผ่านสี่สิบห้าข้อนะครับ คือวันแรกเนี่ยวันแรกเนี่ยผมได้สี่สิบเอ็ดคะแนนสองรอบเพราะผมวันเอเมื่อวานวันนี้วันที่ วันนี้วันที่ยี่สิบหกนะครับ วันนี้วันที่ยี่สิบหก อ่าวันนี้วันที่ยี่สิบหกแล้วก็เมื่อวานวันที่ยี่สิบห้า ผมก็ไปสอบ ไปสอบปั๊บเนี่ย พอ สอบอะเมื่อวานมันจะเป็นสอบ เขาเรียกว่าอะไรวะสอบข้อปฏิบัติก่อนอ่าแล้วคือผมก็จะไม่สามารถที่จะไปถ่ายได้นะครับอ่าแล้วคือ นั่นแหละผมก็ไม่ถ่ายถ่ายให้ทุกคนดูไม่ได้เพราะว่าคือเขาไม่ให้ถ่ายนะครับ น่าแววมากเลยโอเค ก็ นะครับเขาจะสอบทั้งมอเตอร์ไซค์กับรถยนต์แต่คือถ้าคนที่ไปทำใบขับขี่เฉพาะมอเตอร์ไซค์ก็จะสอบมอเตอร์ไซค์อย่างเดียวนะครับ แล้วตอนไปอบรมคุณจะได้ฟังทั้งมอเตอร์ไซค์กับรถยนต์อ่าคือมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ แต่อันนี้คือเราผมเนี่ยไปสอบมอเตอร์ไซค์นะครับก็เอามอเตอร์ไซค์ไปนะครับแล้วก็สอบมอเตอร์ไซค์อย่างเดียวเลย เป็นไง นะครับถามว่ายากไหมมันข้อสอบปฏิบัติมันก็จะไม่ยากแต่แค่ว่าคุณอ่ะต้องเช็คสภาพรถของคุณให้ดีก่อนที่คุณจะไปสอบแล้วคือคุณแบบใช้ความเร็วให้มันแบบ พอประมาณอ่า แค่นี้แหละนะครับ เทคนิคง่ายๆใช้เทคนิคแบบ คุณต้องใช้ความเร็วให้เหมาะสมกับตัวด่านแต่ละด่านถ้าคุณอยากจะสอบผ่านจริงๆแต่ผมแนะนำว่า แนะนำว่าใบขับขี่อย่าซื้อนะครับเพราะว่าเราจะได้รู้กฎหมายนะครับ อย่าซื้อนะถ้าเราซื้อเราจะไม่รู้เรื่องกฎหมายเกี่ยวกับรถเลยนะครับอันนี้คือเรื่องจริงนะ และ ไปอบรมวันนี้ก็ ไม่ใช่อบรมวันนี้ดิไปอบรมรอบนี้อ่า อบรมเมื่อสองวันที่แล้วนะครับ วันนี้อ่ะก็วันที่ยี่สิบสี่อ่ะ นะครับ ก็ประมาณวันที่ยี่สิบสี่อบรมอบรมทั้งวันนะครับ แต่คือผมก็ไม่สามารถที่จะถ่ายให้ทุกคนดูได้นะครับ ก็อย่างที่บอกคือเวลาเราจะทำกิจกรรมอะไรทำ อะไรในนั้นอ่ะ ผมจะไม่สามารถที่จะถ่ายให้คนดูได้นะครับ มัน มันถือว่าโอเคก็ถือว่าแบบ ถามว่าเป็นวันที่โอเคไหมก็โอเคแล้วนะครับ เราไปสอบใบขับขี่เนี่ย นะครับ ก็ถือว่าโอเค แต่แค่ใบขับขี่เนี่ย คือเป็นเครื่องว่า มันเป็นใบยืนยันว่าเราแบบขับรถแบบ ถูกกฎหมายหรือว่าแบบ อันนี้คือผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ถ้าถ้าใครพอรู้เหตุผลว่าใบขับขี่ ทำเพื่ออะไร อ่า ให้คอมเมนต์บอกนะครับ ให้คอมเมนต์บอกมากันหน่อยนะครับ บางคนก็ผมก็อยากเห็นความคิดเห็นของแต่ละคนนะครับ อ่า วันนี้มันเป็นคลิปที่แบบ มันก็จะดูแบบว่าอ่าสบายๆแบบไม่ไม่ได้มีแบบอะไรเยอะแยะนะครับ เพราะว่าเราจะไปทำใบขับขี่แล้วก็ จะพาไอ้กล้องไปด้วย <laughs> มันก็ไปไม่ได้นะครับ ก็คือเขาไม่ให้ คือเขาไม่ให้ถ่ายแล้วก็ นะครับ เขาไม่ให้ถ่ายด้วยแล้วคือเขาไม่ให้แบบ คนที่ไม่เกี่ยวข้องอ่ะ อ่า นั่นแหละเข้าไปนะครับ คนที่ไม่เกี่ยวข้องนี่คือห้ามเข้าไปนะครับ ก็นี่แหละครับทำใบขับขี่ นะครับ ถือว่า ก็ยากอยู่นะ ถ้าเอาจริงๆก็ถือว่ายาก ข้อเขียนนี่คือยากนะครับ อ่ะ ก็ใครที่ไปทำใบขับขี่ อ่ะ เดี๋ยว ใครไม่ว่าจะเป็นทำใบขับขี่ใหม่ หรือว่า อ่า ต่อใบขับขี่ ผมก็ขอเป็นกำลังใจให้กับ คนที่ไปทำด้วยนะครับ อ่า ขอแบบเป็นกำคือผม ขอเป็นกำลังใจส่วนหนึ่งให้แบบให้ทุกคนสู้ๆอย่าไปท้ออย่าไปแบบ อย่าไปสิ้นหวังอ่ะ เออ เอาง่ายๆ อย่าไปแบบ อย่าไปสิ้นหวังกับว่า เออว่าวันนี้ผมทำไม่ได้ คือคุณต้องมั่นใจตัวเองว่า คุณต้องทำได้ คุณต้องสู้นะครับ ผมให้กำลังใจนะครับผม อ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ถือว่าพูดเยอะอยู่เหมือนกันนะ อ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอลาไปก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วกดรูปกระดิ่งไปด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ ถ้าหากว่า ถ้าหากว่าทุกคนชอบนะครับ ก็กดไลค์ ใช่ก็กดแชร์นะครับ แล้วก็ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ให้กดติดตามซะ แล้วขอปีนี้ให้ถึง ห้าร้อย subscribe นะครับ ภายในปีนี้นะครับ ห้าร้อย subscribe นะครับผม อ่ะ ก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ